The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะมาติดตามเรื่องที่ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะได้มีการประกาศยุทธศาสตร์ไทยฮับผลิตยานยนต์ อี วี โลกตั้งเป้าผลิตและขายรถยนต์ไฟฟ้ากว่า หนึ่งล้านคันใน ห้า ปีค่ะและแล้ววันที่คนไทยหลายคนรอคอยก็มาถึงค่ะเมื่อทางรัฐบาลของลุงตู่มีการเร่งเครื่องหนุนเรื่อง อี วี ปักธงรออีก ห้า ปีค่ะซึ่งไทยเราก็จะเป็นฮับผลิตยานยนต์ไฟฟ้าราคาถูกเรื่องนี้ค่ะทางด้านของนายกลุงตู่ค่ะก็เคยเกริ่นมาตั้งแต่ปีกลายแล้วมาวันนี้รัฐบาลค่ะก็ได้มีการประกาศแผนยุทธศาสตร์รถ อี วี อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลเอาจริงสั่งทุกฝ่ายเตรียมพร้อมทั้งลายการผลิตการขายทั้งแผนโปรโมทจูงใจคนไทยให้ใช้กันอย่างกว้างขวางค่ะโดยตั้งเป้าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะผลิตให้ได้ หนึ่งล้านคันตอบสนองเทรนด์โลกเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างน่าสนใจมากค่ะมาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะก็ได้มีการเปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติเรียกสั้นๆว่าบอร์ด อี วี ค่ะได้มีการประชุมกำหนดแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติตั้งเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับไปอีก สี่ ปีค่ะรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี จะมีราคาเทียบเท่ากับราคารถยนต์สันดาปหรือว่ารถยนต์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันค่ะเพื่อก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำ Low Carbon Society ค่ะและก็เป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่สำคัญของโลกเรื่องนี้ค่ะที่ประชุมได้มีการมอบหมายให้กับกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพลังงานและก็กระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกันพิจารณาส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าประกอบด้วยรถยนต์จักรยานยนต์และรถโดยสารสาธารณะค่ะโดยกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งในส่วนของผู้ผลิตด้านอุปทานโดยเชื่อมโยงผู้ผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องในยานยนต์ไฟฟ้าค่ะรวมถึงมีการส่งเสริมและก็ผลักดันผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเร่งให้เกิดการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยโดยเร็วโดยมีเป้าหมายการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ารวมทุกประเภทในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่นห้าพัน คันค่ะโดยแบ่งออกเป็นรถยนต์รถปิกอัพ สี่แสนสองพัน คันรถจักรยานยนต์ หกแสนสองหมื่นสองพัน คันและรถบัสรถบรรทุก สามหมื่นหนึ่งพัน คันค่ะและในปี สองพันห้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็จะให้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนรวม สิบห้าล้านห้าแสนแปดหมื่น คันค่ะ แบ่งเป็นรถยนต์ รถปิกอัพ หกล้านสี่แสน คัน รถจักรยานยนต์ แปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คัน และรถบัส รถบรรทุก สี่แสนสามหมื่น คันค่ะ และได้มีการวางเป้าหมายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ที่ประชุมก็ยังได้มีการวางแผนนโยบายการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดยจัดหนักมาตรการระยะเร่งด่วน และมาตรการระยะ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ ก็คือด้านมาตรการกระตุ้นการใช้รถ อี วี ระยะเร่งด่วน มุ่งส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั้งประเภท สอง ล้อ สาม ล้อ และ สี่ ล้อไฟฟ้าค่ะโดยวางแผนจัดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ รวมทั้งส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานแบตเตอรี่ และการบริหารจัดการซากแบตเตอรี่ที่เกิดจากการใช้งานภายในประเทศอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งมาตรการเหล่านี้ค่ะก็ยังอยู่ในระหว่างการศึกษารายละเอียด เพื่อนำผลสรุปมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไปค่ะ ด้านมาตรการกระตุ้นระยะ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ ก็ได้มีการดำเนินการส่งเสริม การปรับโครงสร้างภาษีสัมปทานมิตรการเตรียมการด้านการบริหารจัดการซากรถยนต์แบตเตอรี่ที่ใช้แล้ว โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมเป็นหลักค่ะ ตามมาตรฐานสากล พร้อมทั้งยังมีการเตรียมความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานสะอาด โดยตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติขึ้นอีก สี่ ชุดเพื่อให้การส่งเสริมการผลิตและการใช้รถยนต์ไฟฟ้าดำเนินนโยบายไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ ก็ประกอบด้วยคณะอนุกรรมการส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน คณะอนุกรรมการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและแบตเตอรี่เพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้า คณะอนุกรรมการประเมินผลกระทบด้านน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซเรือนกระจกจากการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าและคณะอนุกรรมการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การส่งเสริมการผลิตและการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าดำเนินนโยบายไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ รวมทั้งเกิดการบูรณาการการดำเนินงานด้านยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยให้เป็นรูปธรรมและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง และคาดว่าจะสามารถนำประเทศไทยก้าวสู่การเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่สำคัญของโลกด้วยค่ะ รองนายกรัฐมนตรีค่ะยังย้ำอีกว่าคณะกรรมการชุดนี้มีความสำคัญต่อประเทศและอุตสาหกรรมของประเทศไทยเป็นอย่างมากเพราะจะช่วยให้นโยบายแปรสู่การปฏิบัติที่เป็นจริงอย่างชัดเจนและผลที่สุดก็จะทำให้บ้านเมืองของเราสวยงามค่ะและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และทันสมัยอย่างที่มุ่งหวังแต่มาตรการจูงใจต่อประชาชนและภาคธุรกิจนั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามค่ะแต่เห็นว่าก็มีความน่าสนใจไม่น้อยสำหรับคนรักรถ อี วี และสนใจสิ่งแวดล้อมห้ามพลาดเชียวค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย